สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาพูดถึง how to ทำ TGAT ยังไงนะคะ ให้ได้คะแนน แปดสิบ บวกค่ะ คือวันนี้ที่เราอัดอะเป็นวันที่เขาประกาศคะแนนของเด็ก หกสิบเจ็ด นะคะ เป็นคะแนน TGAT เนาะ ซึ่งเราอะเอ่อได้คะแนน แปดสิบ บวกนะคะ ก็อ่ะบอกเลยแล้วกันว่าได้ประมาณ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า นะคะคะแนน เป็นที่คะแนน TGAT รวมเนาะ แล้วก็เราจะมาบอกเทคนิคนะคะว่าแบบเราอ่านยังไงนะคะ แล้วก็ทำฝึกทำโจทย์ยังไง แล้วก็เตรียมตัวใช้เวลากี่เดือนนะคะก่อนสอบ คืออยากจะบอกก่อนว่าเราอะไม่ได้เรียนพิเศษ TGAT นะคะ ใช่แล้วก็คือเราจะไม่ได้บอกว่าเราไปลงคอร์สไหนมานะ เราจะบอกแค่ว่าเราใช้หนังสืออะไร แล้วก็อ่านยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย คือเราอะจะแบ่งเป็นสามเฟสแล้วกันเนาะ ก็คือเฟสแรกนะคะ เป็นการอ่านเนื้อหาค่ะ ซึ่งเราอะจะเริ่มจากการอ่านเนื้อหาแบบ เก็บพวกคำศัพท์ของภาษาอังกฤษก่อน แบบ TGAT หนึ่งก่อน แล้วก็ไล่มา TGAT สอง แล้วก็มา TGAT สามนะคะ ซึ่ง TGAT หนึ่งอะเราก็จะไปเน้นที่คำศัพท์ แล้วก็เน้นไปที่การอ่าน conversation นะคะ แล้วก็ reading ค่ะ TGAT หนึ่งอะมันจะแบ่งเป็น เอ่อ conver ใช่ไหมกับ reading เนาะ คือ conver อะไปเน้นตรง idiom อะค่ะ idiom ที่แบบว่าเวลาเราอ่านคำนั้นใช่เปล่า มันจะแปลไม่ตรงตัว เราก็ต้องแบบเหมือนไปท่องว่าแบบ idiom ประมาณเนี้ย เออ มันน่าจะแปลว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นอะไรอะ go Dutch แบบ go Dutch อะ มัน มันแปลว่าเหมือนแบ่งกันคนละครึ่งใช่ไหม อืม จ่ายกันคนละครึ่งเนาะ ถ้าแปลตรงตัวมันก็จะแบบ go Dutch ไป Dutch เหรอ คืออะไรอะ เออ ประมาณนั้นนะ เราก็ต้องไปท่องแบบพวก idiom พวกนี้มานะคะ ส่วน เอ่อ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นแบบเทคนิคที่ทุกคนอาจจะ เอ๊ะ มันใช้ได้จริงเหรอ นั่นก็คือการอ่านการ์ตูนหรือนิยายภาษาอังกฤษค่ะ คืออย่างเราอะ เราอาจจะแบบไม่ได้ชอบอ่านนิยายภาษาอังกฤษที่มันเป็นเล่มหนาๆใช่เปล่า แต่เราอะชอบอ่านที่แบบเป็น เออ อย่างในเว็บตูนอย่างเงี้ย เป็นภาษาอังกฤษอะ มันจะแบบเว็บตูน English ใช่ไหม มันก็จะเป็นให้อ่านเป็นการ์ตูนภาษาอังกฤษนะคะ เป็นมี คือมันจะมีรูปแล้วก็มีแบบการสนทนากันเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งอันนั้นก็รู้สึกว่าช่วยในการพัฒนาในการอ่านแล้วก็คำศัพท์แปลกๆให้เรามากเลยนะ ถึงแม้มันอาจจะแบบไม่ได้ออกในข้อสอบแบบนั้นเป๊ะๆหรือ หรือแบบอาจจะแบบไม่ได้ ก็คือไม่ได้ออกข้อสอบอะ แต่ว่ามันช่วยพัฒนาการอ่านให้เราอ่านได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าข้อสอบ TGAT อะมันเป็นข้อสอบแบบ Speed Test ถูกไหม อืม ต่อมาเป็น TGAT สองนะคะ คือ TGAT สองอะ มันจะมีภาษาไทยกับคณิตศาสตร์ถูกไหม ภาษาไทยอะคือหลักภาษาสำนวน แล้วก็การเขียนแบบว่าผู้เขียนต้องการอะไรวัตถุประสงค์ แล้วก็การจับใจความนะคะ แล้วก็พวกการเขียน จริงๆอาจจะมีการแบบพวกการเขียนผิดเขียนถูก แล้วก็การ การนำคำไปเติมในประโยคแล้วประโยคมันสมบูรณ์อะมันประโยคมันไปด้วยกันกับ เอ๊ะคำมันไปด้วยกันกับประโยคนั้นนะคะ อืม ซึ่งคือเราอะรู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างยากแล้วก็แล้วก็มีความแบบกำกวมอะเออข้อใดแบบกำกวม ภาษาทางการไม่ทางการแล้วก็ คำมันกำกวมไหมนะคะแบบมันอาจจะแปลได้สองอย่างอะไรอย่างเงี้ยอืมความหมายโดยนัยความหมายโดยตรงอันเนี้ยออกนะคะ ก็ไปต้องไปทบทวนแบบหลักภาษาคร่าวๆเนาะแล้วก็คือแต่รู้สึกว่าสำนวนแบบ เอ่อสำนวนมันค่อนข้างกว้างเนาะซึ่งมันออกแค่ข้อสองข้ออะอันนี้จะอาจจะไม่ไม่ได้นำให้ไปอ่านมากนะคะเพราะว่าแบบ สำนวนมันมีเยอะมากๆต่อมามาพูดถึงการ เตรียมของ TGAT สองในของวิชาเลขนะคะเลขเนี่ยก็จะแบบมีอนุกรมใช่ไหมการหมุนภาพการหาภาพต่าง part ที่ต้องเก็บให้แบบว่าเต็มไม่ก็เกือบเต็มก็คือ part อนุกรมด้วยความที่ TGAT อะมัน speed test เขาจะไม่ออกตัวเลขยากอะมันมองแล้วแบบรู้เลยว่ามันเป็นการบวกหรือการคูณหรือการหารนะคะในแต่ละช่วงของ ตัวเลขนะคะคือเราเรียกว่าอะไรดีอะคือตอนที่เราทำ mock ใช่เปล่ามันเหมือนจะยากแต่ว่าพอทำจริงๆแล้วอะ มันออกไม่ยากเข้า mock อืมเพราะว่าคือเขาแบบ เขาออกยากไม่ได้ถ้าออกยากเดี๋ยวเด็ก <chuckles> เดี๋ยวเด็กด่าไม่ใช่แล้วแบบอืมนั่นแหละส่วนแบบ การหมุนภาพแล้วก็การหาภาพต่างอย่างเงี้ยมันต้องใช้แบบจินตนาการนิดหนึ่งอะ คือเราก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะคะแต่ว่า เราจะ เหมือนเน้นแบบหมุนภาพในหัวอันนี้อันนี้คือแล้วแต่คนเลยนะว่าแบบชอบแบบไหนแต่ว่าเราชอบแบบนั้นน่ะเราไม่ชอบแบบ มีเทคนิคที่เราต้องจำไปเพิ่มอีกอะคือมันเยอะมันเยอะเกินไปเราก็แบบพยายามหาเทคนิคของตัวเองนะคะแต่ถ้าใครแบบรู้สึกว่าไม่อยากหาเทคนิคเองอะแบบขอมีคนมาสอน ก็อาจารย์ขุยค่ะ อาจารย์ขุยใน YouTube ที่เขาสอนติวฟรีอันนี้ก็แนะนำนะ เขาสอนเขาสอนดีนะคะเข้าเข้าใจง่าย เออแต่อย่างที่บอกคือเราไม่ได้ ชอบการ เรียนพิเศษหรือการรับขนาดนั้นเราก็จะพยายามคิดคิดเทคนิคเองอืม ถ้าอยากจะดูฟรีนะคะติวฟรีก็จะมี Math Bar Math by Nutty นะคะอันนี้ก็แนะนำเนาะ เออแต่ TGAT หนึ่งอะเอยังไม่ได้พูดเลย TGAT หนึ่งอะ พี่ดูของ Ink Acting ใช่ Ink Acting นะคะคนนี้เขาก็สอนดีสอนสนุกนะแล้วก็มีของพี่นิรินทร์นะคะพี่หมอนิรินทร์อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนคำศัพท์ที่เขาแจกฟรีอันนี้ก็โหลดมาอ่านแล้วก็ได้คำศัพท์แล้วก็ idiom เพิ่มขึ้น ต้องไปส่องตามแบบ เอ่อ เอฟเอ่อแอป Twitter หรือ X นะคะหรือไม่ก็ YouTube ก็มีนะ Facebook อะไรเงี้ยลองไปติดตามพี่เขาได้นะคะเขาจะแจกมีแจกฟรีอยู่นะ เออเดี๋ยวพี่เอาลงใน ตรงช่องคอมเมนต์ให้ก็แล้วกัน ติวฟรีของ Open Durian ก็ดีนะ นี่ของคนนี้ Open Durian นี่เลยจำร้อยสำนวนอันนี้ก็ดีนะคะคือออกแน่ๆอะร้อยสำนวนยังไงมันก็ต้องออกสักสำหนึ่งสำนวนถูกไหมอืม Eng GAT Eng Thailand เขาแจกข้อสอบฟรีอยู่นะ ปีเราอะแต่ว่าปีหน้าไม่แน่ใจแล้วว่าเขาจะแจกฟรีให้อยู่ไหม นี่เลยของคนนี้ออกข้อสอบดีมากเฉลยดีแบบดีสุดๆนี่ประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้นะ In acting นะคะ คนนี้เลย สอนสนุกแบบมีการไลฟ์สดแบบ คือช่วงก่อนสอบมันจะมีไลฟ์สดติวฟรีเยอะมาก แล้วเราก็เลือกไม่ถูกเลย แล้วก็ต้องมายูดูย้อนหลัง คือดูหลายคนมากๆจนแบบ อืมงงไปหมดแล้วนะ ส่วนอันนี้เป็นแบบสรุปของพี่นิรินนะคะ พี่หมอนิริน ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้หน้าหน้าประมาณนี้แหละ แล้วก็อ่ะย้อนมาพูดถึง TGAT สองนะคะ TGAT สอง part ที่มันเป็น part เลขนะนะคะ พี่แม็ก The New Gen ใน YouTube เขามีติวฟรีอยู่นะ เป็น เป็นแบบติวฟรีสั้นๆ อะไรเงี้ย อืม การแก้ปัญหา แล้วก็อนุกรมบางส่วน คือเขาจะไม่ไม่ติวเยอะนะ คือเขาเขาเน้นไปที่ A level คณิตมากกว่านะคะ อืม มันอาจจะกลับหัวไหม กลับหัวไหมเนี่ย เป็นความสามารถทางตัวเลขอะไรนี่เลย อันนี้ใน Twitter นะของคนนี้ by Math Time นะคะ เราไม่ขี้เกียจ insert เราก็เลยโชว์อย่างนี้ แล้วเขาจะอ่านออกไหมเนี่ย เบลอร์นิดนึงนะ คืออันเนี้ยมันเน้น มันเน้นไปที่ speed test คือข้อสอบไม่ยากแต่เน้น speed test คือต้องฝึกคิดให้ไวอะโจทย์เราว่าเป็นโจทย์แบบมอต้นเลยแหละ บางอย่างบางข้ออะมันเป็นแบบมอต้นเลย ก็เป็นพวกแบบเปอร์เซ็นต์เอ่อการแก้สมการทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอืมเน้นไปที่การคิดให้ไวนะคะ อันนี้คือแนะนำเลยว่าไปฝึกคิดมาให้ไวนะ ถ้าอยากได้คะแนน part นี้ดีๆนะคะ โอเค ต่อมา TGAT สาม TGAT สามบอกเลยว่าหาอ่านยากมาก คือไม่ค่อยมีคนติว TGAT สามเพราะมันเป็นแนวแบบ อืม คือเราไม่รู้ว่าแบบแต่ละปีคนออกข้อสอบเขาอยากออกอะไร แต่ว่าอยากให้เน้นไปที่แบบ เออ เรียกว่าไงดีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันจะถามพวกแบบว่าเวลาเราทำธุรกิจหรือว่าเราทำงานกับเพื่อนอะไรเงี้ย เราจะแก้ปัญหายังไง ถ้าเกิดว่าคนนึงไม่ว่างแล้ว หรือว่าเราจะ คือเขาถามว่าแบบปัญหาคืออะไร แก้ปัญหาเป็นยังการวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดเป็นยังไงนะคะแต่จะเป็นแบบ เอ่อ การควบคุมอารมณ์เนาะแบบ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเราจะแก้ยังไงนะคะ โดยที่เราจะแบบห้ามตอบว่าเป็นแง่ลบอะ คือห้ามตอบว่าเราโมโห เราเฉย เราเพิกเฉย เราไม่แก้ปัญหา เราเลือกที่จะหลีกเลี่ยงอันนั้นน่ะ ก็คือเป็นคำตอบที่แบบอาจจะได้คะแนนน้อยนะคะ ใน part หน้าที่พลเมืองคือมันจะแบบค่อนข้างที่จะ เรารู้สึกว่าเป็น part ที่เรารู้สึกได้คะแนนน้อยอะแบบว่าทำได้น้อย เพราะว่ามันเป็นข้อแล้วแบบ หนึ่ง คะแนน หรือว่า ศูนย์ คะแนนไปเลย มันจะแบบไม่ได้ไล่ระดับแบบ หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้า นะคะ คือมันจะเป็นเน้นแบบ เอ่อ เรียกว่าเหตุการณ์ปัจจุบัน การประชุมอะไรที่มันเกี่ยวกับแบบ เอ่อ รักโลก สิ่งแวดล้อม อะไรแบบเนี้ย อืม แต่พวกสนธิสัญญาปีเราไม่ออกนะ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบสนธิสัญญา ไซเตส อะไรเงี้ย นั่งท่องกันไป ไม่ออก <chuckles> เหมือนเขารู้ว่าเด็กท่องไปก็เลยเขาไม่ออก อืม ถึงเฟสที่สองกันบ้างนะคะ ก็คือการทำข้อสอบ ก็คือทำข้อสอบแบบ แบบว่าแยกบทก่อน คือเราอะจะเริ่มทำ TGAT หนึ่ง TGAT หนึ่ง แล้วก็ TGAT สอง แล้วก็ TGAT สาม นะคะ เราจะทำแยกกันก่อน เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าต่อ ต่อวิชา ต่อ part อะคือเราทำใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ โดยที่เราจะคิดว่าเราห้ามทำเกิน หนึ่ง ชั่วโมงนะ อืม เพราะว่ามันให้แค่ สาม ชั่วโมงใช่เปล่า เราก็อาจจะแบบตีสักวิชาละ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วเริ่มจาก เอ่อ TGAT หนึ่งเหรอ คือ TGAT หนึ่งอะ ตอนแรกเราไปดูของ ทำของ เอ่อ GAT GAT Eng ปีก่อนๆนะคะ แต่ว่าเราทำไม่จบแหละ เพราะว่าบาง part มันแบบ มันไม่ออกแล้วอะ เราก็เลยตัดทิ้งค่ะ อ่านทำแค่ Conver กับ Reading แบบว่าปีหก คือเราทำตั้งแต่ปี ห้าสอง ห้าสาม ไล่มาเลยอะ แค่ part Conver กับ Reading แต่จริงๆเราก็ทำไม่ครบแหละ อืม เพราะว่าคำศัพท์อะไรพวกคนละแบบคนละสไตล์กันเลยอะ คือ GAT GAT Eng ปีก่อนๆมันจะค่อนข้างเป็นความ academic เน้น vocab ยากๆ แต่ว่าอันเนี้ย TGAT อะมันจะเน้นการใช้งาน การเน้นการพูดในชีวิตประจำวันมากกว่าค่ะ คำศัพท์ก็จะจะไม่ได้ยาก ไม่ได้ยากเท่า GAT Eng นะคะ อืม แนะนำว่าทำแบบเป็นบล็อกไปเลยก็ได้นะ แล้วแต่คนนะ ก็เน้นท่อง idiom อย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็เวลาเราทำอะ คือเราจะเน้นไปการทำแล้วก็จับเวลาไปเลยทีเดียวนะ เราก็จะเขียนว่าแบบชุด เราทำชุดอะไรนะคะ แล้วก็เนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะคะ แบบ สี่สิบสาม นาที อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ผิดกี่ข้อ แล้วก็คำศัพท์ที่ไม่รู้ ก็เขียนไปในนั้นเลย แล้วก็เผื่อว่าเราไปหาคำศัพท์เพิ่มเติม แล้วก็ท่องเพิ่มเติมนะคะ ส่วน TGAT สอง เราก็จะทำเหมือนกันนะ เออ แต่ TGAT สอง เนี่ยอาจจะแบบ อืม ปริ้นใบออกมาแล้วก็แบบ หรือไม่ก็อาจจะปริ้นข้อสอบมาแล้วก็ทดในนั้นเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทดแยกใน iPad ในกระดาษก็แล้วแต่เลย TGAT สาม ก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่า TGAT สาม มันจะแบบบางข้อมันตอบได้ สองถึงสาม ข้อ สี่ ข้อ คือตอบได้หลายคำตอบนั่นแหละ อันเนี้ยคือ เราแอบรู้สึกว่าแบบ มันเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ คำนวณยากนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาคำนวณเนี่ยแบบเราจะคำนวณผิดๆถูกๆถูกไหม เราก็ต้องใช้เครื่องเลข เวลาแบบเราทำเสร็จแล้วก็คำนวณคะแนนนะคะ คือคราวเนี้ยบอกเลยว่าเรารู้สึกว่าไอ้ข้อที่ตอบหลายคำตอบอะ มันจะค่อนข้างแบบตอบ สองถึงสาม ข้ออะ มันจะไม่ตอบหนึ่งข้อหรือสี่ข้อ แล้วไม่ ไม่เคยเจอข้อที่ตอบสี่ข้อแบบ แบบสี่ข้อทั้งหมดนะ เรามาพูดถึงว่าเราใช้หนังสืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ม็อกอันไหนบ้างเนาะในเฟสที่สามนะ เรามาพูดถึงม็อกกันก่อนละกันนะ หรือหนังสือกันดี หนังสือกันเลยนะ หนังสือบอกเลยว่าเราใช้แค่เล่มเดียว เล่มเดียวจริงๆนะ คือเนี่ยเล่มนี้เป็นของอาจารย์ขุยนะคะ ไม่ได้จะโฆษณา ไม่มี ไม่มี ไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ ก็คือมาบอกเองว่าหนังสือมันดีตรงไหน หนังสือเล่มนี้มันดีตรงที่ว่า มีทั้ง TGAT สองและสาม เราไม่ได้ซื้อหนังสือ TGAT หนึ่งเลยนะ แต่ถ้าแนะนำก็คือเป็นของ Get in Thailand นะคะ ที่เขาทำเป็นหนังสือเล่มหน้าปกเป็นสีขาวๆนะ อันนั้นก็ดีอยู่นะคะ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าหมดไวนะ คือมันจะขายตรงศูนย์ ศูนย์หนังสือจุฬา อืม แต่ว่าพิมพ์ทีไรก็หมดไวทุกที ถ้าใครอยากได้จริงๆก็ต้องรีบไปซื้อนะคะ คือมันจะแบบแบ่งเป็น part อย่างเงี้ย เนี่ย การคิดอย่างมีเหตุผล ก็มีข้อแบบอะไรนะ อืม มันจะแบ่งเป็น part ๆ แล้วก็แต่ว่าแต่ละ part จะแบบข้อไม่เท่ากัน เนี่ย เป็นเหมือนกล่อง ข้อสอบค่อนข้างเหมือนจริงที่สุดแล้วตั้งแต่ที่ทำมา นี่เลย แต่ก็แบบมีอัน ไอ้ TGAT สามอะ มันจะสรุปเนื้อหาสั้นๆไว้ให้นะคะ ว่าการเป็นพลเมืองที่ดีส่วนรวมของสังคมเนี่ยจะมุ่งเน้นไปที่การบริการสังคมและมีจิตสำนึกอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่ได้อ่าน เราจดเลย เย่ เฉลยก็ค่อนข้างละเอียดนะ แบบบอก มีการบอกเหตุผลอะไรอย่างนี้ด้วย อันนี้ก็แนะนำเลย คือมีอยู่เล่มเดียวจริงๆก็เลยแนะนำแค่เล่มเดียว <laughs> นะ คือเล่มอื่นมันก็มีแหละที่เคยอ่าน คือแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบยังไม่สุด มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย อันนี้โอเค ตกเล่มละสองเก้าห้านะ มีใครอยากได้ต่อไหม ขายต่อ ขายต่อแบบขาดทุนซะด้วย เท่าไหร่ดีอะ สองหกศูนย์เนาะ ขายต่อสองหกศูนย์ดีไหม ถ้ามีใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ส่วนนี่เลย คือเวลาเราทำเราอาจจะแบบปริ้นไปอย่างเงี้ยมองแล้วก็ฝน ฝนเอาตามจริงเลย เวลาทำม็อกเงี้ย จับเวลาจริงฝนเหมือนจริงนะคะ แต่แบบเนี้ยอาจจะแบบไม่ได้เหมือนจริงมากนะ เราเหมือนใช้กระดาษรียูสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนพยายามฝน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 ใช่ปะ แล้วก็คำศัพท์ที่ไม่รู้ แล้วก็เขียนเขียนเอาไว้อะ มันมันกลับหัวไหม ใช้สองปีฝน คือพยายามทำให้มันเหมือนจริงที่สุดเวลาเราทำ mock อะ ก็จับเวลาจริง แต่ที่มันจะไม่เหมือนจริงก็เพราะว่า เอ่อ เสียง เสียงรบกวนข้างนอกดังนะคะ แล้วก็อีกที่นี่อยากจะแนะนำ mock นะคะ ก็คือ mock เด็กดี TCAS นะคะ เย้ สองเก้าห้า เนาะ ต่อ ต่อการสอบหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเปิดสอบสองครั้ง ซึ่งเราอะสอบครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากเสียตังค์เยอะ <laughs> เอ๊ะ ใช่เหรอ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าเราลงไม่ทันนะคะ ห้ามถ่ายเอกสาร ห้ามทำสำเนาอะไรเงี้ย คือ ที่จะรีวิวความดีงามของข้อสอบชุดนี้นะคะ เพราะว่าแบบอย่างแรกคือจับเวลาอะไรเงี้ย คือการทำข้อสอบคือเหมือนจริงทุกอย่าง ยกเว้นผู้คุมสอบนะ ผู้คุมสอบใจดีเกินไป แบบเขาเหมือนชิลๆ เขารู้ว่าอ๋อมันแค่การ pre-test ถูกไหม เขาก็จะแบบไม่ได้เคร่งขรึมอะไรอะไรมาก ก็เดินไปเดินมาแถวๆนั้นแหละนะ คือข้อสอบมันก็จะแบบประมาณนี้แหละ คือสี สี สีตัวข้อสอบก็เหมือนจริงนะ เป็นสีแบบสีน้ำเงินอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ texture กระดาษอาจจะแบบไม่ได้เหมือนมากนะคะ แต่ว่าก็เหมือนอยู่ ฟอนต์อะไรเงี้ย คือ คือก็คล้ายจริงมากๆ คล้ายจริงสุดๆอะ แบบสุดๆเลย อืม แนะนำนะคะ ถ้าใครแบบมีตังมีเวลาก็ไปลองลงสอบได้นะ มันจะเปิดสอบ เนี่ย อย่างเราเนี่ยสอบอาทิตย์ที่ห้าพฤศจิกายนนะคะ เออ แต่ที่อาจจะไม่เหมือนจริงก็ตรงที่เวลาเนี่ยแหละ เพราะเขาเปิดสอบ แปดครึ่งถึง สิบเอ็ดครึ่ง แต่ว่าสอบจริงคือ เก้าโมงถึงเที่ยงนะ เออ อันนี้คือที่ไม่เหมือนจริงแค่อย่างเดียว ที่เหลือก็โอเคหมด แนะนำนะคะ รีวิวหมดแล้วเนาะ มีสามเฟส ก็คือเก็บเนื้อหานะคะ ทำข้อสอบแยก part แล้วก็ทำ mock นะ มีสามอย่างนะ คือเราอะใช้เวลา สามเดือนในการเตรียมตัวสอบ TGAT นะคะ เฟสหนึ่ง อย่างแรกเลยเก็บเนื้อหาต่างๆ เดือนตุลาให้ครบนะคะ หนึ่ง สอง TGAT หนึ่ง สอง สาม นะ TGAT สอง ก็เริ่ม คือ ไม่สิ เฟสสองอ่ะ ก็คือทำ ทำแยกบทใช่ปะ ช่วงประมาณแบบเปิดเทอมสองอ่ะ พฤศจิ พฤศจิกาเนาะ ส่วนธันวาคมทำ mock ค่ะ ใช่ แล้วก็ทำ mock แบบ mock ที่เขาแบบแจกฟรีในแบบ Twitter ในแอป X อะ เออ แล้วก็แบบ Facebook อะไรเงี้ย คือไปโหลด mock ฟรีแบบโหลด โหลด โหลด โหลดมา แล้วก็นั่งทำ ทำ ทำแบบวันละสองชุดอะ อืม แบบ อย่างเช่นแบบสิบวันสุดท้ายอย่างเงี้ย เก้าสิบ หรือเก้าหรือสิบวันสุดท้ายอะ คือทำแบบวันละสองชุดอะ ก็ทำไปประมาณ เออ ประมาณยี่สิบชุดแล้วกันอะ mock อะ อืม มันยังไม่รวมทำแยกบทนะ คือทำก็แอบเยอะอยู่ ส่วนคะแนนที่ได้มาก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะ แล้วก็แบบ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า ก็โอเค โอเคเลย คือ คือเราอะหวัง แปดสิบ บวก ตอนแรกอะเราหวัง TGAT หนึ่ง เจ็ดสิบห้า TGAT สอง แปดสิบ TGAT สาม แปดสิบห้า นะคะ แต่ว่าคะแนนจริงที่ได้มาก็ตามนี้ ก็คือ TGAT TGAT หนึ่งอะ เออ ได้ แปดสิบห้า TGAT สอง ได้ประมาณ เจ็ดสิบแปด กว่าๆนะ แล้วก็ TGAT สาม ก็ได้ แปดสิบ เป๊ะนะ คือก็เป็นคะแนนที่น่าพอใจอยู่นะคะ สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนพิเศษเลย บอกตรงว่าไม่ได้เรียนพิเศษเลยนะ ก็คือเน้นแบบเน้นดูติวฟรีตาม YouTube อย่างที่บอกไปตามต้นคลิปนะคะ แล้วก็เน้นทำ mock ที่แจกฟรี แล้วก็เน้นแบบเข้าใจอะ อืม เน้นแบบเหมือนทำแล้วเข้าใจไม่ต้องแบบลงคอร์สแล้วก็เรียนไม่จบเรียนไม่ทันอะไร คือ คือเราแอบรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เราอะ เออ ก็คลิปนี้ก็สำหรับคนที่แบบไม่ได้เรียนพิเศษเนาะ ก็อาจก็อยากให้มีหวังในคะแนน TGAT นะคะ ว่าแบบ เออ ถึงคุณจะไม่ได้พิเศษ ถ้าคุณตั้งใจจริงๆ แล้วก็มีสมาธิในการทำข้อสอบจริงๆนะคะ ตอนวันสอบจริงก็คือเน้นว่าอย่าลก อย่า อย่าลกอะ อย่าเสียสมาธิอะ เราต้องฝน เราต้องทำให้ทัน อ่านแล้วตอบเลย บางข้อนะ อังกฤษเนี่ย อ่านแล้วตอบเลย อย่า อย่าข้ามแล้ว ไม่ควร ไม่ควรข้ามแล้ว เพราะว่าข้ามอาจจะกลับมาทำไม่ทันนะคะ แล้วก็เน้นไปที่ TGAT หนึ่ง TGAT สาม แล้วก็กลับมาทำ TGAT สอง เป็น part สุดท้ายนะคะ เพราะว่าเป็น part ที่ใช้ความคิดเยอะที่สุดนะ ใช้เวลานานที่สุดนะคะ TGAT หนึ่งอะ เราว่าเราใช้ประมาณ ใช้ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที TGAT สาม ประมาณ ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ TGAT สอง ก็ใช้เวลาที่เหลือนะคะ แล้วก็มา คือเราฝนเรื่อยๆนะ ไม่ได้มาฝนทีละเยอะๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวฝนไม่ทันเนาะ แบบประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอะ ก็คือเป็นการตรวจตรวจทานว่าแบบฝนครบไหมนะคะ มีข้อไหนที่ฝนผิดไหม หรืออยากแก้ข้อไหนนะคะ โอเค มา ก็ขออวยพรนะคะ เด็ก หกแปด แล้วก็เด็ก หกเจ็ด ทุกคนนะคะ ที่ตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมตัวสอบ A level นะคะ ก็ขอให้ทำข้อสอบได้คะแนนดีๆนะคะ แล้วก็ติดคณะตามตามที่หวังค่ะ สาธุ บ๊ายบายค่ะ
เรามาเปรียบเทียบคะแนนเด็กดีนะคะ กับคะแนนสอบจริง ซึ่งก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยค่ะ ดูจากคะแนนนะคะ สอบจริงจะได้คะแนนมากกว่านิดหน่อยค่ะ สำหรับน้องๆที่กดเข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะคะ